มาพ้อฮ่มนี่หลายดอกอยู่ครับ
จุ่มเลยจ้ะ
สามดอกครับ สี่บนตัวนี้ซอกก้อย
โอ้สี่ดอก จุ่มเบิ่นจ้ะ สองดอกจ้ะ เป็นดอกใหญ่ๆเนาะ ดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งนะผม ดอกหนึ่งจ้ะผม อีกสองเนาะ
ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ เห็ดก่อได้หลายเติบเนาะซอกก้อย
จ้ะ
มีทั้งจูมทั้งบานครับบ่ได้มาสองมื้อ เห็ดเผิ้งก็ได้บ่หลายปานใดเนาะ
สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องกับพาเข้าป่าคือเก่าจ้ะหลังจากที่หยุดไปสองมื้อจ้ะพี่น้องสาวก้อยก็เจ็บท้องจ้ะมื้อนี้ก็ไข้แน่แล้วจ้ะพี่น้องก็เลยพาเข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดจ้ะไปลุ้นไปชมนำกันจ้าสิมาเฮ็ดหยังจ้ะไปเลยจ้ะ
ครับก็กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ พ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพุธครับวันที่16เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2567ครับมื้อนี้ก็มาหมายป่าบ้านหนองเม็กตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าครับหลังจากหยุดไป2มื้อครับ สาวก้อยเจ็บท้องครับไปหาหมอเมื่อวานนี้ก็ได้ยามากินกับไข้แน่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เลยเข้าป่าครับมาส่องเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง สิได้สิหมานกันส่ำใดก็ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ไปครับ สองจูมแรกแหกหมานครับ
เห็ดก่อแดงจ้ะพี่น้อง
บ่ได้มาสองมื้อครับ
หยุดไปสองมื้อเนาะ
บรรยากาศในป่าครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักครับ ตกแห้งเติบครับเมื่อคืน ป่าก็ซุ่มดีขนาดครับ แต่ว่าเห็ดยังทันออกปานใดครับเห็ด
จนได้บานเนาะดอก
ผมนี่เห็นสามดอกเนาะ
จ้ะ จุ่มเบิ่นจ้ะ ผมเห็นดอกหนึ่งเนาะ
แนมไปแดงยิ่งคืนอยู่ครับ
จูมใหญ่ให้เนาะ
จูมงามเนาะ
จ้ะ แบบใหญ่จ้ะ แบบม่วงเนาะเห็ดนาแหล่สีม่วงจ้ะ
แดงนะครับ
ดอกแข็งดีเนาะ
จูมหนึ่งครับ
สองดอกจ้ะ โอ้ เลือดดอกใหญ่ๆเนาะ ขายาวจ้ะ
หยุดไปสองมือเพิ่นได้ใหญ่พอดีเนาะ
จ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ อยู่นี่เห็นสองดอกครับ
ดอกใหญ่เนาะ จูมหนึ่งแล้ว เฮ็ดอีหยังนะขาวๆนะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกแข็งดีเนาะ จูมหนึ่งนะผม เจอเกลืองหนึ่งเนี่ย ดอกหนึ่งจ้ะผม
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ จูมที่สามครับ
สี่ดอกจ้ะผม
เข้ามาก็เข้ามาเลาะเบิ่งเห็ดกอก่อนครับ ตามเบิ่งเห็ดกอก่อนเพราะว่าเห็ดอย่างอื่นก็บ่ปานใดครับ มีแน่ก็เป็นเห็ดกอครับ บรรยากาศกับฟ้าครึมๆครับมื้อนี้ หน้าหวานครับ
สองจูมจ้ะ
มันจะดอกงามเนาะ
จ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ห่มละดอกสองดอกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าก็ออกบ่ทั่วบ่ทุกห่มครับ ออกเป็นบางห่ม ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ ผึ้งขาลายครับ จูมหนึ่งครับ
ดอกคนนั้น มีประมาณสองดอกเลย มันติดกันเนาะ
ผึ้งขาลายครับ
ดอกน้อยเนาะ
ผึ้งไข่ครับ
ปวกเจาะขาเพิ่นซะบ่ล้ม จูมหนึ่งจ้ะ
เห็ดเขาไข่ครับ
ไข่โพนเนาะ อันนี้ก็พอดอก
ห้องนี้ก็เห็นดอกหนึ่งครับ
ดอกจนใหญ่ แต่ว่างามอยู่เนาะ
บานแข็งเนาะ
จ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ เพิ่นถืกแดดเนาะ ล้างจนแตก ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกงามเนาะ ผึ้งดำจ้ะ แดงนาจ้ะ งามเนาะ จูมกำลังงามจ้ะ
ดำครับ ผึ้งขาลายครับ
ดอกใหญ่เนาะ ยังงามอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งก็ห่างๆเนาะ
จูมหนึ่งครับ ก่อแดงครับ เกือบเบิดเนาะ
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ
สองดอกเนาะห่มนี่
จูมนี่สมบูรณ์อยู่เนาะ
อุ้ย
ว่ากินขาครับ มาพ้อห่มนี่หลายดอกอยู่ครับ
จูมเลยจ้ะ
สามดอกครับ สี่บนตัวนี้
สี่ดอก แต่ว่าเพิ่นดอกบ่ใหญ่แฮงเนาะ
ครับ ทางพี้เป็นจูมมันครับ จังผลสองดอก สามดอกครับ
เนาะ แต่ว่าดอกสิบ่ค่อยใหญ่แฮงปานใดเนาะ
ใหญ่กว่าเห็ดแดงนาน้อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าดอกน้อยๆ บ่แม่นเห็ดแดงนาครับ
อีกสองเนาะ ดอกหนึ่ง อยู่นี่เพิ่นดอกใหญ่จ้ะ แมงกินจนสิเบิด เกือบ 10 เนาะห่มนี่
ห่มเดียวเนาะ
จ้ะ
ห่มนี่เห็นจูมหนึ่งครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ
แดงนาครับ
แดงนาจ้ะ
ก่อแดงครับ
ผมเห็นสองดอกเนาะ ดอกใหญ่ปะจ้ะ ดอกเพิ่นจนบาน จูมเพิ่นจังได๋
มุมหนึ่งครับ คือจังเพิ่นออกใหม่เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้คือจังพ้อแน่ครับเห็ดก่อ สาวก้อยพ้ออีกดอกหนึ่งครับ
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
ห่มนี่ห่มใหม่เนาะ
จ้ะ
ย่างมา สาวก้อยย่างมาพ้อครับ
ดอกงามจ้ะพี่น้อง
อยู่เนาะ
อุ้ย
ดอกเพิ่นหนาดีเนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่แฮงเนาะ
เป็นดอกเดียวครับ ยามเพิ่นออกหลายๆก็สิมีอยู่เนาะ
จ้ะ
เวลาตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วครับ ก็สิเลาะหาเบิ่งเหยื่อข้าวก็สิออกเมือครับ แถวนี้ก็เป็นป่ากอครับ ฮ่มกอหลายอยู่ครับ แต่ว่าเห็ดกอนี่เพิ่นก็เลือกฮ่มออกคือกันครับ บ่ได้ออกทั่วเบิดทุกฮ่มครับ มีบ่สาวก้อย สาวก้อยว่าพ้อดอกหนึ่งครับ ฮ่มนี้ยามเพิ่นออกก็ออกหลายคือกันครับฮ่มนี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ปานใดครับ จุ่มหนึ่งครับ ป่าแถวนี้ก็สิเป็นป่าซี่ป่ากอครับ รวมๆกัน ยามเห็ดผึ้งแดงซี่ออกก็แม่นเบิดครับแถวนี้ ออกหลายคือกันครับ บรรยากาศในป่าครับ เห็ดช่วงนี้ก็ห่างๆครับพี่น้อง ก็พอได้เล็มครับ แต่ว่าเห็ดกอมื้อนี้คือจังเห็นดีอยู่เนาะ
จ้ะ
พ้อแน่อยู่ครับ เห็ดกอเพิ่นออกใหม่ครับ รอบบางหันนี่คือจังออกบ่ปานใดครับ อุ้ย แดงนาก็เป็น
จุ่มเลยจ้ะ
แดงนาก็เป็นจุ่มเลยครับ
ดอกเพิ่นแข็งงามอยู่เนาะ แดงนาเนาะ
จุ่มเห็ดแดงนาครับ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ เห็ดก่อได้หลายเติบเนาะสาวก้อย
จ้า
มีทั้งจูมทั้งบานครับบ่ได้มาสองมื้อ เห็ดเผิงก็ได้บ่หลายปานใดเนาะ
ประมาณครึ่งเนาะ
เป็นเห็ดเผิง
รวม
ดำผึ้งขาลายครับ เห็ด
ผึ้งไข่จ้ะ
อันไข่ดอกหนึ่งเนาะ
เป็นผึ้งขมิ้นเนาะ
อันนี้เป็นเห็ดแดงนาครับ เห็ดแดงนาเห็ดแดงจำครับ หลักๆก็เป็นเห็ดก่อเนาะสาวก้อย ส่วนหลายครับ ออกใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่ารอบวังหันนี่บ่ได้ซ้ำนี้เด้อเนาะสาวก้อย รอบวังหันนี้ได้บ่หลายครับ รอบนี้คือยังได้แน่ครับพี่น้อง ได้เพิ่มมาหลายเติบครับ
มันก็บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อนำจ้ะเนาะ เพิ่นก็ได้ใหญ่จ้ะ
แต่ว่าก็คือจังพอแน่อยู่เนาะห่มห่มละเป็น10ก็มีครับเห็ดก่อ
จ้ะ
ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้สาวก้อยเก็บใส่กระตาปิดคลิปกลับบ้านครับพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้านี่จ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานกันจ้ะหมานตาหนึ่งกับครึ่งเนาะตานี้แยกเป็นเห็ดกอล้วนๆจ้ะพี่น้องนี่เป็นเห็ดกอแดงล้วนๆเลยเนาะมีทั้งตูมทั้งบานจ้ะตานี้ก็เป็นเห็ดรวมกับเห็ดผึ่งจ้ะพี่น้อง กะมานอยู่เนาะมื้อนี้กะมานกว่า2-3มื้อที่ผ่านมาอยู่จ้ะก็บ่ได้เข้าป่าสองมื้อมามื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากวานากับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่เนาะ
จ้า
เห็ดก็เอามาแยกออกก็ได้เต็มตาหนึ่งอยู่ครับเห็ด รวมก็ได้เครื่องอยู่เนาะได้ตาหนึ่งก็เครื่องครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดครับ เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัทก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัทก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้เห็ดก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะสาวก้อย
จ้า
เห็ดก็ยังมีอยู่ครับพี่น้องเป็นเห็ดกอเห็ดนาแหล่เห็ดร่วมครับเห็ดผึ้งร่วม พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้องช่องทางการติดต่อก็เสียไว้อยู่ใต้คลิปครับ เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัทก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับก็ไว้ทะลุนกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญาแม่ใหญ่ครับ